เขามีคำอะไรวะ
ซอสหอยนางรำ
<laughs> เนี่ยเขามีไอ้โล่เนี่ยมันล่องหนได้ด้วยนะดูนะดูนะ เห็นปะล่องหนปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนอะ
ไงไง
ว้าว สุดยอดไปเลยอะ
เอาเฮ้ย
อุ้ย
ชิน ชิน เสร็จละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
โอเค
ไม่เอา
เขามีต้องฉันน่ะฉันน่ะเป็นมนุษย์นะอย่างงี้ดิ
ฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ เฮ้ย
ไม่เขามีต้องลากยาวคำว่าเป็นมนุษย์นะอย่างงี้ดิ
อะ ไปล่างก่อนโอเคฉันน่ะ ฉัน ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ ผิดท่าเดี๋ยวกูเต้นมา เออกู บี ที เอส แม่งเลย เฮ้ยเราต้องไปด้วยวิธีที่ไวที่สุดรอด้วย
วิ่ง วิ่งตามวิ่งตาม
กูซื้อมาตั้งร้อยห้าสิบวีบัค
เสือวิ่งตามเสือวิ่งตาม
ไม่มีใครทันกูหรอกจังหวะเนี้ย
วิ่งยังไหวหาย
เออ เฮ้ยเราไม่มีอ่ะ
ไม่มีใครทันกูหรอก
ไม่เอ้ย
ดูดิบอกแล้วไอ้ทุเรศทุเรศมีแต่คนอยากได้
ไม่มีอ่ะ
ผมแน่ ผมแน่ ผม คือเป็นมนุษย์นะ
คามิคามิ คามิไปดิไปดิ หลบได้ไงวะ อ้าว อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวเจ๋งเจ๋ง
นี่นี่นี่โคตรเสียนะนี่
กระโดดหนึ่งตีต้นได้บ้านหนึ่งหลังหนึ่ง
เออ
นี่
สอง เปิดประตูฮึบโดดออกไปฮึบฮึบเปิดประตูประตูฮึบฮึบฮึบไปครับฮึบ เปลืองไม้ชิบหายหมดไปสองร้อยแผ่น
เฮ้ยเอ้า
ครึ่งหลอด
นึกว่าพื้นมันใกล้
มันทำบันไดบันไดคว่ำไง
เขาไม่แบบหย่อนตัวแล้วก็แบบใช้กระแพงลงมา <laughs> ไม่เป็นนี่หว่า
โอ้โหอยากเจ็บอ่ะเจ็บกว่าด้วยเนี่ยมันขับอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
บันไดลิง มันแคมป์ตรงนี้แน่เลยตอนแรกอ่ะ
มันทำอะไรเนี่ย
อันนี้บิวสู้กับใครเนี่ย
บิวหนึ่งหนึ่งนี่เหรอ
ไม่ใช่นะหนึ่งหนึ่งเขาก็บิวทางขึ้นกันไหมเนี่ย
ไปพวกเราตามรางรถไฟไปน่ะเฮ้ยคามิคามิไปแบบอันนั้นดิไอ้นั่นสสกุล
ฮะ
รู้ได้ไงกูกำลังนั่งหายเลย เจอพอดี
ไอ้เสือ
ฮะ
มึงมีท่าอะไรบ้างนะ
นี่ไงวิ่งตามวิ่งตาม รอด้วย รอก่อน
แหวนโคตรไหวอ่ะอ๋อด้านหลังมึงเต้นไอ้เสือกูตกใจหมด
เอ้ยดูมันเต้นบอดเต้น
<laughs> อยู่ดีๆก็เต้น
อะไรวะอารมณ์ดี
อ๋อเรารู้แล้วทำไมมันทำแบบนั้นอะทำไมมันทำแบบนั้นอะ
อะไรทำแมวอย่างนั้นเอ้ย
ไอ้ตรงสะพานอะ
ทำไมอ่ะ
มันจะแกล้งเพื่อน
อ๋อ
อ่า
ไอ้ขี้แกล้ง
เขา
เรา
อุ้ย หน้านี้ปะ
ฮะ เฮ้ยคามิเอาไปดิเนี่ยเอาให้ คามิให้เราอ่ะคามิให้ของดีเราเนี่ยเราให้ เราเอาเนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ย
มีเหมือนกันแล้วดีน่าไม่ถือของมา
คามิใจดีกับเราอ่ะเราก็ให้หมดเลย
อ๋อ อ่ะเอาไปให้หมดเลย
เฮ้ย
เราให้ยาเราด้วย
เฮ้ยโอเค อันนี้เราไม่เอา เอายา ขอบคุณครับ
ตอนแรกกูมาสั่งก็บอกทำไมกูเหลือก็บอกเดี๋ยว
อ้าวแล้วมันจะไปไงอ่ะ แล้วมันจะขับเคลื่อนได้ไงอ่ะ อ้าวได้ดิวะ ไม่ไปก็ไม่ไป
กูตั้งอีกวงเลย
ได้ดิวะ
โอ้ยกูก็ได้วะ อยากตาย ไป รถไฟจะไปโคราช
ไป ขวาขวาขวา
ไหนวะ
มันอยู่ขวามันอยู่ขวามันกำลังขึ้นมาเนี่ย
ปิงปิงมองไม่เห็น
ตายตาย ยิงไม่โดนเลยวะ เออ เฮ้ยเอ้ยมันบินโล
มันเป็นเรื่อง
เฮ้ยเข้าวงเข้าวง
มู
ไม่มีรถอยู่นี่อ่ะ
มู
เฮ้ยเขา
หมู หมาป่าแดดเดียวมาแล้ว
เขามีรอด้วย รอด้วย
ช่วยด้วยนักร้องวิ่งตาม
มาแล้ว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 
นักร้องโรคจิตครับ
เฮ้ยในนี้มีกล่องทอง โอ้ โหมากันอย่างไวอ่ะ <laughs> จู่ๆมาไงไม่รู้
This
<laughs> ตากำลังมองของอยู่เลยเมื่อกี้
อ่า
แล้วแบบตัวแห้งๆอ่ะ
อ่า
วิ่งวนดิวิ่งวนดิ
โอ้ยปิง
อ่า
เสียงโคตรดัง
เสียงเลยดังเหรอ
เสียงขมี
ขอโทษครับพี่ โอ้ย อ่าโอ้
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเหินละ
คนอยู่ขวา
หลอกกูได้
ชน อืม
น็อกเกือบน็อกเกือบหลับแต่กลับมาได้
โดนกู
อุ้ย
เจ็บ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  เฮ้ยมันมีอีกมันมีอีก เฮ้ยกำลังนัวเลยมามามา กำลังนัว อืมนี่โฉบ อืม เออ เฮ้ยอะไรใครเขายิงกันฮะ ปุงปุง
คนมาตี้ดีน่าหักซ้ายลงลงไปแล้วหักซ้ายบนถนนเลย
เฮ้ยเจอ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 
เออ เออ
เฮ้ยมันพยายามจะขึ้นรถเรา มันจะขึ้นรถเรา เขามีชนเขามีเราชนต่อเราชนต่อ
เออ จะมีชนขวาต่อ
ชนต่อไม่โดนว่ะ ขวาตายไหมขวาตายไหม
ยัง กำลัง
ช่วยช่วยช่วย
เออ
สวย รถจะพังแล้วไม่เอาแล้ว
มารถคันนี้ใหม่เอี่ยม
ไหน <laughs> มันไม่มีรถเลยเหรอ
มีตรงกลางมีมีมี
ไหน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 
มี ชนไม่แตกทุบนี่
เฮ้ย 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 เฮ้ยคันนี้ดีเหรอ
ดีดี เปิดศึก อืม
ชนวะ
ตาวอเหรอเฮ้ยด้านหน้ามีอีกในในน้ำในน้ำ
อืม
ใครยิงอู้นู่นตรงตรงตรงกลางแม่งน้ำ
ในน้ำ
จะตายจะตายตายเอ
ชนมา
ออีกตัวหนึ่งริมน้ำ
เดี๋ยวง้างก่อนง้างก่อน
ตายเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวรถยับเลย โคตรทารุณเปลี่ยนคันว่ามีคันซ้ายจอดอยู่
ไม่พลาด ใครมาจอดรถขวางไว้ตรงนี้วะ
อืม
ดีหน้าจอดเมื่อกี้ บนเขาบนเขา
ข้างบนอะ
โอ้กูเห็น
โดดโดด
คน คนกูตาย ช่วยกูก่อน
ตายตายตายคือมีอยู่ไหน
น่ามาอุ้มอุ้มหน่อย อุ้มไปหาที่ safe safe แบกไปแล้ว
เออ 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 เออ
อุ้ยมีรถอีกคันอยู่ตรงนู้นในบ้านเห็นไหม
ไหนรถ
ใช้หน้าหันซ้ายไปน่าจะเห็นรถอยู่ตรงบ้าน อ่า ไม่เลย
ไป ก็อยู่ตรงนี้ได้นะเนี่ยสูงๆเนี่ย
รถถ้าอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยถอย ค่อยถอยเข้าวง
ได้
เฮ้ยมามาออกมาแล้วบินมาบินมา ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยวงอย่างแรงวงอย่างแรงเร็วเร็ววงอย่างแรงเร็วเลยยี่สิบสิบแปดสิบสามสิบแปด สาม
เอ้า
อ้าว
<laughs> มันตายวง
อะไรวะ
ตัวสุดท้าย เฮ้ยขอออกไปเต้นหน่อย
อืมกูเต้นไม่ทัน
เย้